ดาต้องการให้ผัวของดาเป็นพลเมืองดี สงสารดาเถอะค่ะ ถ้าพี่เพลี่ยงพล้ำเป็นอะไรไป ดาจะทำอย่างไร ยอดรักของพี่ พี่จะเป็นคนดีตามคำร้องขอของดา พี่จะเลิกเป็นโจรเพื่อความสุขของเมียพี่ และพี่จะเปลี่ยนชื่อเสียงเสียใหม่ วิ่งเต้นหาอาชีพทำ พี่จะต้องนึกเสมอว่า ดารักพี่ยิ่งกว่าชีวิตของดา ดายอมได้ทุกสิ่งทุกอย่าง สละแม้กระทั่งเกียรติยศและชื่อเสียง ก็ไม่เพราะรักพี่หรือคะ การเป็นโจรปล้นสะดมเขากินน่ะย่อมผิดทั้งทางโลกทางธรรมทีเดียว เจ้าทรัพย์อ่ะเขาจะต้องสาปแช่งเรา และตำรวจยังจะต้องติดตามสังหารพี่อีก ที่หน้าสถานจำหน่ายอาหารและเหล้าแห่งหนึ่งทางถนนสุริวงศ์ เสือดำได้แลเห็นประกาศแผ่นหนึ่งติดไว้ที่ประตู ต้องการพนักงานประจำบาร์หนึ่งคน ขุนโจรก็รีบเข้าไปพบกับผู้จัดการบาร์ทันที ผมมาสมัครงานครับ เขากล่าวกับชายกลางคนรูปร่างเจ้าเนื้อคนหนึ่ง ซึ่งนั่งอยู่ในห้องทำงานของเขา ผู้จัดการและเจ้าของสุริวงศ์คาบาเรตเงยหน้ามองดูขุนโจรด้วยความพอใจในบุคลิกลักษณะของเขาอย่างยิ่ง นั่งสิน้องชาย ขอโทษเธอเป็นใคร ผมชื่อพินครับ คุณวุฒิของเธอล่ะ สำเร็จชั้นมัธยม8ขอรับ แต่ใบสุทธิและประกาศนียบัตรของผมหายไปหมดแล้ว ไม่มีที่จะนำมาแสดงให้ท่านดู นายฮกสำยิ้มให้เขา ฉันพอใจในรูปร่างอันล่ำสันของเธอมากน้องชาย แต่ว่าเธอจะทำงานกับฉันได้หรือ แต่ฉันจะบอกเธอว่าหน้าที่นี้ก็คือนักเลงคุมบาร์นี่เองแหละ เธอจำเป็นต้องปะทะกับพวกนักเลงทุกคนที่มาอาละวาดที่นี่ หรือพวกคนที่เมาไม่ยอมจ่ายทรัพย์ให้เรา เสือดำพูดหน้าตาเฉย ก็ดีสิครับ เรื่องบู๊ผมถนัดมากครับท่านผู้จัดการ และยิ่งเขารวนเราก่อนแล้วก็ ผมรับรองครับฮกสำยื่นมือให้เขาจับ ตกลงไอ้น้องชาย จะจ่ายให้เธอเดือนละ1,000 บาทตามเงื่อนไขดังนี้ ใบหน้าของเสือดำสดชื่นขึ้นทันที เดือนละ 1,000 บาท มันพอที่จะให้ความสุขแก่เขาและวนิดาแล้ว เงื่อนไขอะไรบ้างครับ เธอจะต้องรักษาความเป็นนักเลงของเธอไว้ตลอดเวลา ถ้าหากมีนักเลงคนใดมาลูบคมเธอได้แล้วก็หมายความว่าฉันก็จะจัดหาคนใหม่มาแทนเธอ แต่ฉันขอรับรองด้วยเกียรติยศ หากตำรวจจับกุมเธอในเมื่อเธอเกิดปะทะกับใคร ฉันจะประกันเธอและวิ่งเต้นช่วยเหลือเธอ ถึงแม้ว่าเธอจะต้องติดคุกติดตาราง เราก็จ่ายเงินเดือนให้ครอบครัวของเธอเดือนละ1,000 บาทตลอดไป เสือดำกระพุ่มมือไหว้ท่านเจ้าของและผู้จัดการบาร์ ผมจะตั้งใจสนองพระเดชพระคุณจนสุดความสามารถเชียวครับนายฮกซัมได้ไต่ถามเรื่องราวส่วนตัวตลอดจนบ้านที่อยู่ของเสือดำมากมายขุนโจรได้บอกว่าเขาเป็นกรรมกรว่างงานและอดีตของเขาก็คือนักเลงหัวไม้คนหนึ่งซึ่งทำให้ผู้จัดการพอใจในคำตอบของเขา วนิดาปีติยินดีอย่างล้นพ้นเมื่อเสือดำหรือระพินกลับมาบอกหล่อนว่าเขาได้รับโชคดีอย่างไม่คาดฝันคือได้งานทำมีเงินเดือนถึงเดือนละ 1,000 บาท แต่อย่างไรก็ตามตำแหน่งหน้าที่ของเสือดำทำให้วนิดาหวั่นวิตกอยู่ไม่น้อยระพินคะ ความมุ่งหมายผู้จัดการบาร์ ไม่ต้องการให้พี่คอยปะทะกับพวกนักเลงอันธพาลหรอกค่ะ ถ้าต้องการให้พี่แต่เป็นผู้รักษาความสงบเท่านั้นน่ะแต่ถ้าพี่รักษามันไว้ไม่ได้พี่ก็ต้องใช้อำนาจของพี่จัดการกับพวกนักเลงเหล่านั้น ระพินต้องเยือกเย็นรู้จักใช้คำพูดของพี่ให้เป็นประโยชน์และจะต้องใช้หมัดของพี่เมื่อหมดหนทางที่จะเจรจากันได้แล้ววนิดาเตือนเขาด้วยความหวังดี จ้ะพี่เข้าใจดีแล้วระพินขุนโจรผู้ยิ่งใหญ่ก็เริ่มต้นทำงานเป็นพนักงานบาร์โดยตำแหน่ง ส่วนหน้าที่ของเขานั้นไม่ต้องทำอะไรเลยนอกจากคอยดูแลไม่ให้พวกนักเลงอันธพาลมาก่อเรื่องขึ้นที่นี่และคอยระงับเหตุทะเลาะวิวาทระหว่างแขกที่มาเที่ยว ในคืนแรกเสือดำได้กระแทกหน้าเจ้าหนุ่มคนหนึ่งลงไปนอนคว่ำอยู่ใต้โต๊ะเพราะเจ้าหมอนั่นได้ตบหน้าแม่ partner สาวของบาร์ต่อหน้าต่อตาเขา เสือดำต่อสู้อย่างเยือกเย็นที่สุดเขาคว่ำคู่ต่อสู้เขาได้ในเวลาไม่ถึง1 นาทีและช่วยแก้ไขเจ้าหนุ่มนักเลงจนฟื้นคืนสติเชิญตัวให้ออกไปจากบาร์ด้วยการเตะสั่งสอนอีกหนึ่งที เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนวานนี้เป็นเหตุให้กลายเป็นเรื่องสลักสำคัญยิ่งเพราะเจ้าหนุ่มนักเลงคนนั้นเป็นลูกสมุนของจอมนักเลงผู้ที่มีชื่อคนหนึ่งในย่านบางรัก ฉะนั้นในคืนวันนี้สุริวงศ์คาบาเรตจึงเต็มไปด้วยพรรคพวกของสุขซึ่งพากันมาเที่ยวเตรียมพร้อมที่จะเล่นงานกับเสือดำผู้ควบคุมบาร์นี้ ผู้จัดการบาร์ได้เรียกระพินเข้ามากระซิบบอกเขา พิน คืนนี้คงจะมีเรื่องราวใหญ่โต ไอ้พวกที่นั่งกินเหล้าอยู่ตามโต๊ะต่างๆล้วนแต่นักเลงแถวบางรักทั้งนั้น มันจะต้องมาเล่นงานเธอเพื่อแก้แค้นแทนเพื่อนของมันแน่ ขุนโจรไม่ได้แสดงกิริยาหวั่นเกรงอะไรเลยเขาหัวเราะเบาๆและพูดกับนายฮกซัม <laughs> เอาสิครับผมพร้อมแล้ว แต่ผู้จัดการจะได้รู้จักผมดีขึ้น ผมจะสู้มันจนยิบตาทีเดียวถ้าหากว่ามันรุกรานเราก่อน ดีแล้วน้องชายไม่ต้องกลัวมัน ใช้เงินพอที่จะช่วยเธอและจำคำฉันไว้ด้วยเกียรติยศของฉันแต่หากว่าเธอหนักมือไปสักหน่อยเป็นเหตุให้เธอต้องติดคุกติดตารางแล้วก็ฉันจะจ่ายเงินเดือนให้เมียของเธอทุกเดือนไป นอกจากนี้ฉันขอรับรองจะส่งเสียเธอจนกว่าเธอจะพ้นโทษ ระพินยิ้มเล็กน้อยแต่ท่านผู้จัดการสัญญาอย่างนี้แล้วก็ผมสู้ยับไปเลยครับผมจะไม่ยอมให้ไอ้มนุษย์หน้าไหนเข้ามาอาละวาดในบาร์ของเราเป็นอันขาด นั่นต้องอย่างนั้น กิจการบาร์ทุกแห่งต้องเสื่อมโทรมและเลิกลงเพราะว่าไอ้พวกกุ้ยมีสตังค์นี่แหละ ท่านผู้ดีตลอดสุภาพบุชนทั้งหลายจึงรังเกียจไม่อาจจะไปเที่ยวเพราะกลัวจะมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจ อย่างน้อยๆก็ยินคำพูดกระขาสามหาวก่อนที่เสือดำจะพูดว่าอะไร partner สาวคนหนึ่งก็ปราดเข้ามาในห้องอย่างร้อนรน
ท่านผู้จัดการคะย้ายนายพินออกไปจากห้องนี้เลยค่ะ
เสือดำลืมตาโพลงหมายความว่าอะไรน้องสาว ทำไมถึงจะออกไปจากห้องผู้จัดการไม่ได้ partner สาวเจ้าของร่างสูงโปร่งยิ้มให้เขา
พี่สุขค่ะพี่สุขพาเพื่อนมาเต็มบาร์เชียว
พี่สุข เสือดำคลางท่านผู้จัดการเสริมขึ้น เธอไม่เคยได้ยินชื่อสุขนักเลงโตบางรักหรือพินไม่เคยครับและก็ไม่สนใจด้วยเพราะนักเลงโตมันก็มี10 นิ้วเช่นเดียวกับผม พูดจบเขาก็ลุกขึ้นยืนหันมาทาง partner สาวเธอห้ามไม่ให้ฉันออกไปจากห้องท่านผู้จัดการเพราะเกรงว่าไอ้สุขกับพวกมันจะเล่นงานฉันใช่ไหมน้องสาว
ค่ะถูกแล้วพี่สุขมาถึงก็ถามหาพินเลยจ้ะเราตะโกนเอะอะว่าไอ้นั่นน่ะที่ชกลูกน้องเขาเมื่อวานนี้
ขุนโจรหัวเราะอย่างขบขัน <laughs> ถ้าอย่างนั้นฉันจะออกไปเตะไอ้สุขเสียคนหนึ่งเอาล่ะฉันคนเดียวนี่แหละจะฟาดกับมันเอง แล้วเขาก็หันมาทางนายฮกซัม ผู้จัดการครับผมขอรับรองว่าผมจะโค่นไอ้สุขเอง ผู้จัดการบาร์นึกเลื่อมใสในตัวขุนโจรอย่างยิ่งแต่เขาไม่อยากจะให้เป็นเรื่องราวใหญ่โตก็กล่าวห้ามนายพิน ฉันเชื่อทีเดียวว่าเธออาจจะโค่นไอ้ยักษ์ใหญ่ตอนนักเลงคนนี้ได้นะ แต่ว่าแต่พอจะหลีกเลี่ยงได้ก็ไม่ควรจะให้มีเรื่องนะน้องชาย เพราะเกิดปะทะกันทีไรทำให้บาร์เงียบเหงาไปหลายวันน่ะ เดี๋ยวก่อนพิน นายฮกซัมดึงลิ้นชักโต๊ะข้างขวาออกหยิบปืนพกกระบอกหนึ่งส่งให้เขา เอาพินถ้ามันเล่นงานเธอด้วยปืนหรือแบบม้าหมูแล้วก็ขอให้เธอใช้ปืนกระบอกนี้สังหารมันเสียเขาสั่นศีรษะขอบคุณครับแต่ผู้จัดการแล้วขุนโจรก็ล้วงกระเป๋ากางเกงทั้งสองข้างหยิบรีวอลเวอร์คู่มือทั้งสองกระบอกออกมาผมมีแล้วครับ พูดจบก็เก็บไว้ในกระเป๋าตามเดิมนายฮกซัมยื่นมือให้เขาจับโชคดีน้องชายเสือดำกล่าวขอบคุณเขาอีกครั้งหนึ่งหันมายกมือตบบ่า partner สาว ไม่ต้องวิตกน้องสาว ไอ้สุกน่ะไม่ได้กินเหล็กไหลมาจากไหน นักเลงโตมันก็มนุษย์ธรรมดานี่เองล่ะ ที่มันโตอยู่ได้ก็เพราะคนอื่นไม่ยอมสู้กับมัน ถ้ามีคนอย่างฉันล่ะก็รับรองว่านักเลงโตมีไม่ได้เป็นอันขาดฉันคือผู้พิชิตนักเลงโต <laughs> แล้วเขาก็หัวเราะเสียงกังวานเกือบจะหลุดปากออกไปว่า ตำรวจที่มีทอมสันเขายังไม่หวาดหวั่น ระพินหรือเสือดำพาตัวเดินออกจากห้อง ท่าทางของเขาสง่าผ่าเผยบอกความเป็นนักเลงเต็มตัว เมื่อเขาออกมาพ้นห้องเสือดำก็ได้แลเห็นการแสดงอิทธิพลอย่างป่าเถื่อนของชายร่างใหญ่คนหนึ่งซึ่งขว้างขวดเหล้าไปกระทบผนังห้องแตกกระจายพวกแม่เสิร์ฟสาวร้องวีดว้ายกันลั่น และผู้ที่ตั้งใจมาหาความสุขสำราญจากสถานที่ต่างก็พากันรีบชำระเงินค่าเหล้าค่าอาหารออกไปจากสุริวงศ์คาบาเรตทันที บอกกูสิเว้ย พี่สุขตะโกนลั่น ไอ้สัตว์ที่มันคุมบาร์เนี่ยมันไปมุดหัวอยู่ที่ไหนวะ ไม่ตามมันให้ออกมาพบกับกู เสือดำเกือบจะวิ่งถลันเข้าไปหาเจ้าสุขด้วยความโทสะ แต่แล้วก็พยายามทำใจให้เยือกเย็นเดินตรงเข้าไปท่ามกลางสายตาหลายสิบคู่ที่พากันจ้องมองดูเขา ขุนโจรหยุดยืนเผชิญหน้ากับพี่สุขจอมนักเลงผู้ขึ้นชื่อลือนามพี่ชาย แกต้องการพบกันเหรอ สุขจ้องตาเขม็งมองดูเสือดำทันทีแล้วสะแยะยิ้ม มึงเป็นใครวะ กูเหรอ ก็มึงต้องการพบใครล่ะ เจ้าสุขหัวเราะกาก <laughs> ไอ้ไก่อ่อน มึงยังรู้จักไอ้สุขน้อยเกินไป กูจะสอนมึงให้รู้จักกูเดี๋ยวนี้ หมัดขวาของเจ้าสุขลั่นออกมาจากแขนอันล่ำสันกระแทกถูกหน้าขุนโจรเต็มรัก ยังผลให้เสือดำเซถลาไปปะทะโต๊ะตัวหนึ่งล้มคลืนลงทั้งโต๊ะทั้งคน <laughs> ยังไงไอ้หนู รู้จักไอ้สุขหรือยังวะ ขุนโจรผลุดลุกขึ้นทันทีริมฝีปากของเขาแตกเป็นแผลโลหิตไหลรินออกมาเสือดำยิ้มให้จอมนักเลงบางรักและพูดอย่างเยือกเย็นหมัดเด็ดของแกเพียงทีเดียวไม่ทำให้กันตกใจอะไรหรอกเพื่อน นิดหน่อยเท่านั้นเอง ครั้นแล้วความรวดเร็วราวกับพยัคฆ์ร้ายเสือดำก็ปราดเข้าประจันบานคู่ต่อสู้ของเขา เตะเท้าซ้ายกลาดเข้าไปก่อนและตามด้วยหมัดขวาเต็มเหนียวแต่สุขป้องปิดไว้ทัน ทุกคนที่นั่งอยู่ตามโต๊ะต่างๆพากันลุกขึ้นเฮโลกันเข้ามาห้อมล้อมมองดูกันต่อสู้อย่างดุเดือดระหว่างเจ้าสุขกับนักเลงควบคุมบาร์ เจ้าสุขพยายามใช้หมัดขวาคว่ำเสือดำที่เคยคว่ำใครต่อใครมาแล้วฉะนั้นเมื่อมีโอกาสก็สวิงขวาเต็มเหนียว ขุนโจรกันด้วยแขนซ้ายและฮุกขวาเต็มแรง คราวนี้ร่างอันสูงใหญ่ของพี่สุขก็ล้มหวบลง มือยันพื้นถึงกับสะบัดหน้าร่าวๆ เสียงเฮฮาจากพรรคพวกของสุขเงียบกริบทันที นายฮกซัมยืนยิ้มอยู่ที่ประตูห้องทำงานของเขา partner สาวทุกๆคนพากันเอาใจช่วยขุนโจรและรู้สึกเลื่อมใสในความเก่งกาจของเขาเสียงหัวเราะของเสือดำดังลั่นเขายกมือเท้าสะเอวมองดูคู่ต่อสู้ของเขา <laughs> ไอ้สุขกูรู้จักมึงดีแล้วไม่เห็นว่ามึงจะมีฝีไม้ลายมือแค่ไหน โดนหมัดกูเข้าเบาๆเท่านั้นก็โค่นเสียแล้วเฮ้ยไอ้น้องชายลูกพี่ของเอ็งไงใจเสาะนักเว้ย แววตาของพี่สุขแทบจะถลนออกมานอกเบ้าและผุนผันลุกขึ้นทันทีโทสะเกิดขึ้นจนขีดสุดวิ่งเข้ามาตะลุมบอลขุนโจรรัวหมัดทั้งสองไปที่หน้าและลำตัวเสือดำแต่เสือดำเยือกเย็นพอปัดป้องไว้ได้ทุกๆหมัด ครั้งหนึ่งเมื่อเจ้าสุขเปิดช่องว่างฮุกขวาอันหนักแน่นของเจ้าพ่อสุพรรณบุรีก็กระแทกซ้ำก็ให้ที่คางของพี่สุขอีกครั้งหนึ่ง มันไม่ผิดอะไรกับทุบกระบอกไม้ไผ่ผุๆเสียงดังกรอบ พี่สุขล้มลงกับพื้นทันที ขยับลุกขึ้นโก้งโค้งและก็เหยียดยาวแน่นิ่ง สมุนของเจ้าสุขคนหนึ่งร้องตะโกนขึ้นดังๆพวกเราเอามันรวมตีนไว้เสือดำเพ่นแผวเข้าไปยืนชิดกำแพงตึกและพยักหน้าเรียกบริวารเจ้าสุขมาเข้ามาไอ้พวกหมาหมู่ เมื่อหมดความเป็นลูกผู้ชายจะใช้วิธีหมาหมู่กับกูกูก็พร้อมแล้วที่จะสู้ตายลูกน้องของเจ้าสุขปราดเข้ามากลุ่มรุมเขาทันทีการต่อสู้ระหว่าง1 ต่อ 20ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว บริวารของเจ้าสุขตั้งใจประหัตประหารเสือดำให้อยู่หมัด อย่างไรก็ตามเคราะห์ของเสือดำก็ยังดีอยู่บ้างประชาชนคนหนึ่งซึ่งออกไปจากบาร์ได้บอกให้เจ้าหน้าที่ตำรวจกองตรวจและหน่วยสารวัตรให้ทราบว่ามีการปะทะกันอย่างรุนแรงที่บาร์นี้ ตำรวจและสารวัตรทหารจึงรีบมาระงับเหตุ พอเห็นเครื่องแบบของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ลูกน้องของเจ้าสุขคนหนึ่งก็ร้องบอกกล่าวขึ้นเฮ้ยตำรวจตำรวจมาเว้ย คำว่าตำรวจศักดิ์สิทธิ์พอใช้พวกนักเลงอันธพาลต่างวิ่งหนีกระจัดกระจายไปคนละทิศละทาง เสือดำถูกชกหน้าตายับเยินแต่เขาฉลาดพอที่จะไม่หลบหนีเจ้าหน้าที่ตำรวจและสารวัตรทหารขุนโจรวิ่งเข้าไปหา ช่วยผมด้วยครับไอ้สุกกับพรรคพวกมันกุ้มลุมทำร้ายผมในเวลาเดียวกันนายฮกซัมก็รีบเข้ามาหาสารวัตรและตำรวจซึ่งกำลังควบคุมตัวพรรคพวกของนายสุขไว้ได้หลายคนและใส่กุญแจมือไว้ นายคนนี้เป็นเด็กของผมเองครับฮกซัมพูดยิ้มยิ้ม เป็นพนักงานบาร์ของผมนายสุขพาพวกมาอาละวาดกุ้มรุมทำร้าย แล้วผู้จัดการบาร์ก็ชี้มือไปที่เจ้ายักษ์ใหญ่ซึ่งเพิ่งลุกขึ้นมาและยืนเซ่อเหมือนไก่ตาแตก สิบโทสารวัตรทหารคนหนึ่งปราดเข้าไปกระชากเอาตัวมารวมกลุ่มกันแล้วกล่าวถามตำรวจนี่เหรอคุณนักเลงโต ตำรวจคนหนึ่งได้ตอบเขาครับถูกแล้ว ไอ้หมอเนี่ยตั้งตัวเป็นหัวหน้านักเลงมีสมัครพรรคพวกมากมายถูกจับขึ้นโรงพักบ่อยๆนายฮกซัมถือโอกาสปลักปลำเลยเขาไม่พอใจที่บาร์ของผมไม่จ้างเขาเป็นผู้คุ้มครองเหมือนกับบาร์อื่นๆเขาก็เลยมาอาละวาดเจ้าสุขขบกรามแน่นมองดูผู้จัดการด้วยความอาฆาตมาตร้ายเออดีแล้ววะถ้ากูออกมาจากตารางได้วันใดวันหนึ่งแล้วก็มึงสารวัตรหนุ่มคนหนึ่งคว้าหน้าอกเสื้อเจ้าสุขเขย่าตารางอ่ะเขาไม่ได้มีขังหมาถ้าขืนแกใช้อำนาจของแกในทางที่ผิด แกมีหวังได้ติดตารางเรื่อยๆไป ดูแกออกจะโตเกินไปเสียแล้ว ประเดี๋ยวพ่อซ้อมเสียเลย พูดแล้วก็ว่าบ้านเมืองไม่มีขื่อมีแป สมัยนี้นะไม่มีนักเลงหรอกใครเป็นนักเลงอ่ะต้องมาอยู่บางขวางสิบตำรวจเอกซึ่งเป็นหัวหน้าหน่วยกองตรวจได้กล่าวถามเสือดำด้วยสีหน้ายิ้มแย้มคุณบาดเจ็บมากไหมครับขุนโจรรีบตอบทันที นิดหน่อยครับ แต่ถ้าพวกคุณมาช่วยผมช้ากว่านี้ผมคงถูกมันกลุ่มรุมตายแน่ผมขอเชิญคุณและท่านผู้นี้ไปสถานีตำรวจด้วยเพราะเป็นเจ้าทุกข์เราจะได้จัดการกับพวกนักเลงเหล่านี้ต่อไป นายฮกซัมว่า ไปสิครับ ผมจะได้นำนายตำรวจท่านมาดูสถานที่ เพราะข้าวของผมแตกเสียหายมากมาย นายสุขจะต้องชดใช้ผม ขุนโจรชักใจไม่ดี เมื่อเจ้าหน้าที่เชิญเขาไปโรงพัก เพราะถ้าหากว่านายตำรวจคนใดคนหนึ่ง ซึ่งเคยปะทะกับเขาและอยู่ที่โรงพัก เขาก็คงต้องติดกับตำรวจแน่นอน แต่เขาไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ จึงต้องเสี่ยงโชคไปสถานีตำรวจ อย่างไรก็ตาม เขาเป็นฝ่ายเจ้าทุกข์ตำรวจเขาไม่สนใจอะไรในเรื่องหลักฐานของเขาเท่าใดนัก ในคืนวันนั้นเอง หลังจากเขาได้ไปให้ปากคำที่สถานีตำรวจประมาณครึ่งชั่วโมง นายฮกซัมกับเสือดำก็ได้รับอนุญาตจากท่านสารวัตรให้กลับบ้านได้ ขุนโจรโล่งอกเมื่อออกมาพ้นสถานีตำรวจ นายพิน เธอมีฝีมือและน้ำใจสมเป็นยอดนักเลง ผู้จัดการบาร์ได้พูดกับเขาด้วยความจริงใจ ฉันพอใจในความเก่งกล้าของเธอมาก ฉันคิดว่าต่อไปบาร์ของเราคงไม่ถูกพวกนักเลงอันธพาลรบกวนอีกแล้ว ไอ้สุขคงติดตารางแน่ ขอให้ท่านผู้จัดการไว้ใจผมเถอะครับ ขุนโจรพูดกับนายฮกซัมผมได้สัญญากับคุณไว้แล้วว่า ผมจะตั้งใจทำงาน สนองพระเดชพระคุณจนสุดความสามารถ ความจริงอ่ะผมก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรหรอกครับ แต่ถ้าใครมาเหยียบจมูกเราแล้ว ผมสู้ตาย นั่นถูกทีเดียว พูดจบเขาก็ส่งธนบัตรใบละ100 บาท3 ฉบับให้เสือดำเอาพิน ฉันให้เธอเป็นรางวัลในการที่เธอทำการปราบเจ้าสุขกระทั่งเธอได้รับบาดเจ็บ ขุนโจรกระพุ่มมือไหว้เขารับธนบัตรใหม่มาถือไว้ รู้สึกรักน้ำใจนายฮกซัมอย่างยิ่ง ขอขอบพระคุณครับ ผมจะไม่ลืมความกรุณาของท่านผู้จัดการเลย นายฮกซัมหัวเราะยกมือตบหลังเขา <laughs> น้องชาย คืนนี้เธอไม่ต้องทำงานหรอก กลับไปบ้านเสียเถอะ จะได้พักผ่อนใส่ยา ฉันคิดว่าบาร์ของเราคงเงียบเหงาตลอดคืน ไม่มีใครกล้ามาเที่ยวแล้วล่ะ ระพินหรือเสือดำกลับถึงบ้านของเขาราว 20 นาฬิกา ในมือของเขามีห่อขนมหวาน1 ถุง เขายืนหน้าเรือนของเขาและได้ยินเสียงวนิดาคลางเพลงหญิงหญิงเบาๆ แสงไฟฟ้าบนเรือนยังส่องสว่างวนิดา วนิดาจ๊ะ วนิดาใจหายเมื่อได้ยินเสียงเขารีบลนลานออกมานอกบ้าน คิดว่าเสือดำคงมีเรื่องเกิดขึ้น จึงรีบกลับบ้านในเวลาเช่นนี้ พี่ ขุนโจรก้าวขึ้นมาบนบันได ยื่นห่อขนมให้หล่อน ที่รัก คืนนี้ท่านผู้จัดการท่านใจดี ท่านอนุญาตให้พี่กลับบ้านก่อน และท่านยังให้เงินมาอีก300 บาท เอาเก็บไว้สิจ๊ะวนิดา วนิดาทำหน้าตื่นๆจูงมือเข้าไปในห้อง ได้ยินเสียงพี่เรียกอะดาใจหายหมด นึกว่าพี่คงไปเกิดเรื่องกับใครรีบหลบหนีเข้ามา เสือดำหัวเราะก้มลงจูบเรือนผมเมียรักของเขา <laughs> จ้ะเกิดเรื่องปะทะกันที่บาร์แต่ว่าพี่กับท่านผู้จัดการบาร์เป็นเจ้าทุกข์ไอ้พวกนักเลงบางรักมันพาพรรคพวกไปรวนพี่เลยเกิดปะชะปากันขึ้น พี่มันถูกกุ้มรุมแทบแย่เคราะห์ดีที่ตำรวจกับสารวัตรทหารเข้าไปช่วยไม่พี่ก็คงไม่ได้เห็นหน้าดาแล้ว วนิดายกมือทาบอกมองดูเขาด้วยความเป็นห่วงระพิน หล่อนพูดเสียงแผ่วเบา พี่ต้องระมัดระวังตัวให้มากนะคะ หน้าที่การงานของพี่ถึงแม้จะมีรายได้อย่างงดงามแต่มันก็เต็มไปด้วยอันตรายอ่ะวันหนึ่งพี่อาจจะเพลี่ยงพล้ำเสียทีเขาจ้ะพี่ระวังตัวเสมอ พี่เองก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะยึดงานบาร์เป็นอาชีพหรอกเพราะมันเสี่ยงอันตราย แต่จะทำอย่างไรได้เมื่อมันยังไม่มีงานอื่นที่ดีกว่านี้ก็ต้องทนทำมันไปก่อน เมื่อเรากินเงินเดือนเขาเราก็ต้องทำงานเขาให้คุ้มค่าวนิดามองดูขนมในมือซื้ออะไรมาฝากดาคะระพิน ขนมหวานจะดาทานสิจ๊ะพี่จะไปอาบน้ำผลัดเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวเสียก่อน คืนนี้อากาศร้อนอบอ้าวเหลือเกินพี่ว่าพี่ได้มีเวลาคุยกับวนิดาอย่างสบายใจทีเดียวเขาก้มลงจูบแก้มขวาของวนิดาอีกครั้งหนึ่งแล้วพาตัวเดินไปทางหลังบ้าน วนิดาคลางเพลงในลำคอต่อไปหล่อนมีความสุขอย่างที่สุด เขาเป็นจอมโจรยอดรักยอดชีวิตของหล่อนถึงแม้คนทั้งโลกจะชิงชังเสือดำคนนี้ แต่วนิดาจะรักเขาจงรักภักดีต่อเขาชั่วชีวิตดับ